สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็พบกับคุณครูเหมยนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสี ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะวาดภาพระบายสีในส่วนของรถยนต์ค่ะ แต่จะเป็นรถอะไรนั่นนะคะ เราไปดูขั้นตอนการวาดกันเลยค่ะ
การวาดรถยนต์ เรามาเริ่มวาดรถกันเลยค่ะ ครูหมวยมีล้อรถให้เด็กๆ2ล้อนะคะ เราก็จะใช้เส้นตรงนะคะในการ เชื่อมล้อรถทั้ง2ล้อเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของตัวล้อรถ ต่อไปนะคะเราจะมาวาดในส่วนของตัวรถกันนะคะ ครูหมวยจะใช้เส้นโค้งนะคะ ลากยาว เชื่อมระหว่างล้อรถล้อแรกกับล้อที่2นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมในส่วนของด้านบนในตัว ของที่นั่งของคนขับค่ะ ก็จะใช้เส้นโค้งเหมือนกันนะคะ เด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆได้แบบนี้หรือยังคะ ทีนี้นะคะเราจะมาตกแต่งในส่วนของตัวรถค่ะ ครูเหมยก็จะใส่วงกลมเข้าไปด้านในของล้อรถนะคะ ให้สองข้างเท่าๆกันนะคะ เด็กๆ แบบนี้ค่ะ วงกลมแรกนะคะ แล้วก็จะใส่ในวงกลมที่2ค่ะ ในส่วนของล้อรถ ข้างที่2นะคะ เด็กๆค่อยๆวาดนะคะ ทีนี้เราจะมาเติมในส่วนอื่นต่อนะคะ ครูเหมยจะต่อในส่วนของท่อไอเสียออกมานะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะมาตกแต่งในส่วนที่นั่งของคนขับค่ะ ครูเหมยก็จะใส่ เส้นตรงนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะลากให้เส้น ขอบของที่นั่งของคนขับ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เราก็มาจะเติมในส่วนของไฟหน้ารถนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูรถแบบนี้ค่ะ สองข้างเลยนะคะ สองฝั่งเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟท้ายรถแบบนี้นะคะ ก็เสร็จลงไปแล้วค่ะสำหรับการวาดรถนะคะ เราไปดูผลงานที่เสร็จสมบูรณ์กันเลยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่คุณครูเหมยตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกใช้สีได้ตามที่ตัวเองสนใจเลยค่ะ เด็กๆคนไหนดูขั้นตอนการวาดไม่ทันก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้ได้ดูกันด้วยค่ะ
ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการวาดรถไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆคนไหนนะคะ วาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพตัวเองคู่กับผลงานนะคะ มาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มอวดเพื่อนๆสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ